มาตาปิตเล
มาตาปิตเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นักตัง
นักตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรม
กรรมฝูงใด
กรรมฝูงใด
ที่พวกข้าพเจ้า
พวกข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
คุณบิดา
บิดา
มารดา
มารดา
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ทั้งลับหลังก็ดี
หลังก็ดี
โดยเจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
โดยไม่เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ขอให้คุณบิดา
คุณบิดา
มารดา
มารดา
ยกโทษ
ยกโทษ
ให้พวกข้าพเจ้าด้วยเถิ
พวกข้าพเจ้าด้วยเถิด
ด มาพวงมาลัยมาใส่มือใส่
ก็วันนี้ก็เป็นวัน ขึ้นปีใหม่ ของ เราชาว ประเทศไทย เป็นวันปีใหม่ของประเทศไทย
อืม <laughs> เออช่วยกันช่วยกัน
ขอขมา
ลองมอบพวงมาลัย
ท่านผู้
ดอกกล้วยไม้สดนะครับให้กับ
สหกรณ์ทุกท่าน จงอยู่ดีมีสุข
ดอกไม้สด สวยๆเลย
เอาก็ เชิญได้เลยครับ ครับถือว่าเป็น
เป็น เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ของ ปีใหม่ไทย ทางสำนักงาน เกษตรนะครับสหกรณ์การเกษตรแก้งคร้อ รวมทั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของสหกรณ์การเกษตรนะครับได้จัดประเพณีสงกรานต์สรงน้ำดำหัว ผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นส่วนมากจะเป็นคณะกรรมการ ของทั้งของสหกรณ์การเกษตรและของสมาชิกสมาคม
โอ้
ฌาปนกิจสงเคราะห์
ไม่ว่าฝ่ายบริหารหรือว่าฝ่ายจัดการ ถ้ามีอะไรร่วงเเกินไป กับผู้ใต้บังคับบัญชา ครับ มีส่วนร่วม ที่ให้สหกรณ์ของเรา เจริญเติบโตได้ทุกวันนี้ก็เพราะ คณะกรรมการนะครับ ผู้บริหาร ผู้ใต้บังคับบัญชาก็ ถ้ามีอะไรร่วมกันมาเมื่อปีที่แล้วก็โปรดอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะครับ บางครั้งบางคราวอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างก็เป็นธรรมดา นะครับ ก็เพราะงาน นะครับ งานของเรานี่แหละ นะครับ ครับ